มาชมพระหลวงพ่อลี วัดอโศการามกันครับผม พระองค์นี้ออกเนื้อสีชมพู นี่ครับ แต่เราก็จะดูรายละเอียดต่างๆไปพร้อมกันครับผม พระพิมพ์นี้เป็นพระนั่งในใบโพครับผม แต่อันนี้ไม่เป็นรูปใบโพเพราะว่าเป็นพระกดด้วยมือ พระที่กดด้วยมือนี่ครับ เราก็มักจะเจอรอยปริ รอยแยกตามขอบครับผม การดูพระดูขอบข้างก็มีความสำคัญนะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ จะเรียวๆเล็กๆ และจะมีรอยนิ้วมืออยู่หน่อยๆ นี่ครับ เป็นพระที่กดด้วยมือเราจะเจอครับ เห็นไหมครับ รอยปริแยกสำหรับพระที่กดด้วยมือ พระสมเด็จก็เหมือนกันครับผม ก็มีรอยปริแบบนี้แหละครับ เราเห็นริ้วรอยในองค์พระไหมครับ นี่ครับ เป็นริ้วรอยเหี่ยวเหี่ยวย่นย่น หลายๆท่านไปเจอพระแบบนี้จะมองว่าเป็นพระเก๊ เราไปเจอพระแบบนี้ อย่าไปมองว่าเป็นพระเก๊นะครับ นี่ครับของดีครับ สาเหตุที่เนื้อพระเป็นแบบนี้เพราะการผสม ของเขาผสมได้ที่ครับ จะออกเหนียวเหนียวเหนอะเหนอะก็ถ้าเรานึกไม่ออกก็เหมือนเขาทำขนมข้าวเกรียบปากหม้อครับ มันจะเป็นรอยเหนอะเหนอะครับผม อันนี้เกิดจากการผสมผสานที่ลงตัวครับ ก็จะหาดูหาชมได้ยากครับเนื้อแบบนี้ ตรงข้างๆหูพระจะมีเนื้อข้นๆ ตรงนี้จะเป็นเนื้อเทียนชัยครับผม นี่ครับ เราเห็นมวลสารเม็ดขาวๆไหมครับ นี่ครับ พระองค์นี้ก็มีมวลสารของผงพุทธคุณผสมอยู่ครับ นี่ก็คือหลวงพ่อลีอีกหนึ่งแบบหนึ่งอย่างสำหรับเนื้อออกสีชมพูชมพูบางคนก็เรียกว่าเนื้อว่านสบู่เลือด เขาว่ากันว่าว่านสบู่เลือดก็เหนียวอยู่ยงคงกระพันมหาอุดเนาะครับเนาะ ก็มีโอกาสก็มาแบ่งกันดูแบ่งกันชม ก็ขอบพระคุณที่รับชมคลิปครับผม